รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย ปภ.พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ภัย เพื่อทุกชีวิตปลอดภัย
เดินตามรอยเท้าพ่ออย่างพ่อเพียง
เดิมเลยก็ทำนาเป็นอาชีพพ่อกับแม่คือเขาก็ เริ่มอายุมากขึ้นก็เลยรับช่วงต่อตอนที่เราทำงานเขาก็จะพาไปดูปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือเกษตรก้าวหน้าอะไรพวกนี้ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านสอนให้เราปลูกพืชผักสวนครัวทำเกษตรแบบผสมผสานเพื่อให้มีรายได้เป็นวันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปีเราก็นำมาประยุกต์ใช้อย่างผมผมก็เดินตามรอยท่านมา สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยผมก็นำปรัชญาท่านมาใช้ควบคู่กันกับพื้นที่ปรัชญาของท่านก็คือปลูกในสิ่งที่เรากินกินในสิ่งที่เราปลูกแล้วเราก็จะอยู่ได้อยู่ได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาคนอื่นได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมครับพบกับรายการ Triple M Magazine on Air นะคะเราพบกันเป็นประจำทุกๆวันเสาร์ทางททบห้า สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีสัปดาห์นี้มีข่าวประชาสัมพันธ์จากกรมการปกครองหน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงมหาดไทยนะคะในเรื่องของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยได้จัดทำโครงการพัฒนาตำบลแบบบูรณาการเป็นการจ้างงานเพื่อจัดเก็บข้อมูลและบันทึกข้อมูลในระบบเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดโรคติดต่อไวรัสโคโรนาเป็นการจ้างงานประชาชนในตำบลอำเภอทั่วประเทศในระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่าจำนวน เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า ตำบล ตำบลละ สอง อัตรา รวม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบ อัตรา ระยะการจ้าง สิบสอง เดือน ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัตราจ้างเหมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน สมัครได้ณที่ว่าการอำเภอ ภูมิลำเนาในตำบลของผู้มีคุณสมบัติ ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามละครจัดทำโดยสำนักปลัดกระทรวงมหาดไทย เพื่อเป็นการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ โครงการสารคดีเชิงละครสร้างจิตสำนึกจิตอาสาตามรอยเท้าพ่อในตอนที่ชื่อว่าสานต่อไอรัก รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
พวกเราจิตอาสา ทำดีด
ครับป้านี่คะน้าครับ ปลูกเองทั้งนั้นเลยนะครับป้า ถั่วฝักยาวครับป้า ทานให้อร่อยนะครับป้า
ขอบใจนะภพที่แบ่งผักให้ป้า
ไม่เป็นไรครับป้าเราอยู่หมู่บ้านเดียวกันช่วยเหลือกันอยู่แล้วครับ
พ่อครับ ทำไมพ่อต้องเอาผักที่เราปลูกมาแจกชาวบ้านด้วยล่ะครับ ทำไมพ่อไม่เอาผักที่เราปลูกไปขายเหรอครับ
ที่ดินพูดมันก็ถูกนะลูก ถ้าเราเอาผักที่เราปลูกไปขายเราก็จะได้เงิน แต่ดูสิป้าดวนน่ะแกเปิดร้านไม่ได้ แต่หลังโรงงานก็สั่งหยุดอีก และอีกหลายคน ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตครั้งนี้ ในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านเคยตรัสว่า คนเราจะต้องรู้จักการให้ แบ่งปันกัน ช่วยอะไรได้ ก็ช่วยด้วยจิตใจที่เผื่อแผ่โดยแท้ เมื่อก่อน แล้วก็มีครั้งหนึ่ง รถพ่อเสียตาหลังก็มาช่วยซ่อม แล้วก็ชาวบ้านอีกหลายคนต่างก็ช่วยเหลือกัน ยามเดือดร้อนดินเห็นไหม การช่วยเหลือคนอื่นยามเดือดร้อนน่ะเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะลูก และตอนนี้ชาวบ้านก็กำลังเดือดร้อน เราพอจะแบ่งปันอะไรได้เราก็ควรทำลูก
ดินเข้าใจแล้วครับพ่อ
คนเรา ต้องรู้จักเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน รู้จักแบ่งปันผู้อื่นด้วยความเต็มใจแค่นี้เราก็ค้นพบความสุขได้แล้วแหละลูก
จึงได้เข้าใจ
ดินทำอะไรอยู่ลูก
ดินกำลังปลูกผักไปแจกชาวบ้านอยู่ครับ
ดีดีดีที่เราได้แบ่งปันโลกที่มีแต่ความจริงใจและเราได้แชร์กันมีหลายคน ที่หลงลืมไป
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแถลงข่าวเนื่องในโอกาสวันสถาปนาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครบรอบ หกสิบ ปี โดยมีนายสมพงษ์ปรีเปรม ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นประธานในการแถลงข่าว โดย พี อี เอ มุ่งมั่นพัฒนาองค์กร สู่การเป็น digital utility รองรับยุคเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมไฟฟ้า พร้อมปรับตัวเป็น digital organization นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับขั้นตอนการดำเนินงาน ให้รวดเร็ว ถูกต้อง ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าให้ดียิ่งขึ้น มุ่งมั่นให้ประชาชนมีไฟฟ้าใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีคณะผู้บริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และสื่อมวลชน ร่วมรับฟังการแถลงข่าว ณ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่
จากโครงการที่ผมได้นำเสนอไปไม่ว่าโครงการพัฒนาระบบส่งและจำหน่ายโครงการฐานข้อมูล จี ไอ เอส โครงการระบบ SCADA เนี่ย พี เอ เราเนี่ยให้ความมั่นใจกับทางผู้ใช้ไฟทั้งประเภทอุตสาหกรรมธุรกิจขนาดเล็กที่อยู่อาศัยได้ว่าระบบไฟฟ้าของเรามีความมั่นคงมีความปลอดภัยมีประสิทธิภาพเราจะมีโครงการใหม่ๆเพื่อรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจของไทยในระยะยาวด้วยครับ
การพัฒนาประเทศอย่างรวดเร็วส่งผลให้รูปแบบและวิถีชีวิตคนไทยเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะชุมชนเมืองที่ส่วนใหญ่มักจะอาศัยและทำงานอยู่ในอาคารสูงหากเกิดอัคคีภัยจะสร้างความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินอย่างมหาศาลกระทรวงมหาดไทยโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจึงได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วนจัดการฝึกการป้องกันและระงับอัคคีภัยในอาคารสูงประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้เกี่ยวกับแผนเผชิญเหตุอัคคีภัยกำหนดแนวทางการปฏิบัติการเผชิญเหตุและฝึกปฏิบัติการเผชิญเหตุอัคคีภัยในอาคารสูงซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ส่งอากาศยานปภ เค เอ สามสิบสอง พร้อมชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤต อี อาร์ ที ขึ้นบินดับไฟอาคารสูงเพื่อช่วยเหลือและอพยพผู้ประสบภัยจากจุดเกิดเหตุทั้งนี้ความร่วมมือในการฝึกครั้งนี้จะทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีศักยภาพในการเผชิญเหตุอัคคีภัยและช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพและประเทศไทยมีกลไกการป้องกันและจัดการอัคคีภัยเป็นระบบและมีเอกภาพมาตรฐานสากล ท่ามกลางสถานการณ์ภัยพิบัติที่มีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้น เราเตรียมพร้อมอยู่เสมอ พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ภัย พร้อมเผชิญเหตุและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทันที เราพร้อมดูแลทุกชีวิตให้ปลอดภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยป้องกันภัยเชิงรุกบรรเทาทุกข์เมื่อเกิดภัย
ทุกปัญหาทุกความเดือดร้อนไม่ว่าจะเรื่องเล็ก หรือใหญ่กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยพร้อมดูแลด้วยศูนย์ดำรงธรรม ที่ให้บริการด้วยใจอำนวยความสะดวกแบบเบ็ดเสร็จ ทุกเรื่องแก้ไขได้เข้าถึงง่ายสำหรับทุกคนติดต่อศูนย์ดำรงธรรมอำเภอหรือจังหวัดทั่วประเทศหรือสายด่วนศูนย์ดำรงธรรมหนึ่งห้าหกเจ็ดเพื่อให้คนไทยทุกข์น้อยลงและสุขมากขึ้นกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ห้าจี ที่ดีที่สุดต้องเป็นยังไง
ต้องช่วยเปลี่ยนทุกการศึกษา ให้ครอบคลุม
เปลี่ยนทุกการช่วยเหลือ ให้ทันท่วงที
เปลี่ยนทุกระบบนิเวศให้สมดุล
เปลี่ยนทุกการดูแลให้ทั่วถึง
เปลี่ยนทุกแรงบันดาลใจ ให้ไร้ขอบเขต
ด้วยสัญญาณ ห้าจี ที่เร็วแรงขึ้น ยี่สิบ เท่า True จะพาทุกคนไปสู่โลกดิจิทัลที่สมบูรณ์แบบ และนี่คือสัญญาณที่จะร่วมเปลี่ยนประเทศของเราให้ดีขึ้น
เติมเต็มโลกห้าจีที่ดีที่สุด
เติมเต็มโลกห้าจีที่ดีที่สุดในแบบคุณ
True ไฟว์จี อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา
ท่ามกลางสถานการณ์ภัยพิบัติที่มีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้น เราเตรียมพร้อมอยู่เสมอ พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ภัย พร้อมเผชิญเหตุและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทันที เราพร้อมดูแลทุกชีวิตให้ปลอดภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กระทรวงมหาดไทย ป้องกันภัยเชิงรุกบรรเทาทุกข์เมื่อเกิดภัย
กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine on Air นะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ กระทรวงมหาดไทยโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ร่วมกับกรุงเทพมหานคร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดการฝึกการป้องกันและระงับอัคคีภัยในอาคารสูง ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สำนักงานเขตราชบูรณะ และวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ อาคารบางกอกยอชต์คอนโดมิเนียม แขวงราชบูรณะ กรุงเทพมหานคร ในรูปแบบการฝึกเชิงอภิปราย และการฝึกปฏิบัติเพื่อทดสอบและพัฒนาแผนเผชิญอัคคีภัยในอาคารสูง รวมถึงซักซ้อมการปฏิบัติการ และช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้มีประสิทธิภาพตามมาตรฐานสากล นั่นก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ที่เตรียมพร้อมรับมือกับอัคคีภัยนะคะ ร่วมกับหน่วยงานต่างๆค่ะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ และอีกหนึ่งข่าวประชาสัมพันธ์จากการไฟฟ้านครหลวงนะคะ การไฟฟ้านครหลวงให้บริการออนไลน์ เอ็ม อี เอ Smart Service ครบทุกเรื่องไฟฟ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอใช้ไฟฟ้าใหม่ ขอใช้ไฟฟ้าเพิ่ม ง่ายนิดเดียว เอ็ม อี ซี บริการขอไฟฟ้าผ่าน อีเซอร์วิส ดอท เอ็ม อี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เอ็ม อี ซี สะดวกขอใช้ไฟฟ้าได้ทุกที่ทุกเวลา รู้ค่าใช้ไฟฟ้าทันที พร้อมชำระเงินออนไลน์ ติดตามสถานะได้ทุกขั้นตอน แอปเดียวจบครบทุกเรื่องไฟฟ้า เอ็ม อี เอ Smart Life ดาวน์โหลดฟรี คลิก วันลิงก์ ดอท ที โอ สแลช เอ็ม อี เอ Smart Life ตรวจสอบค่าไฟฟ้า ชำระค่าไฟฟ้าออนไลน์ แจ้งเหตุไฟฟ้าขัดข้อง ประกาศดับไฟฟ้าล่วงหน้า รักโลกกับ เอ็ม อี เอ เปลี่ยนมารับเอกสารออนไลน์ เอ็ม อี เอ e-bill ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส หรืออีเมล ลุ้นรับสิทธิประโยชน์ดีๆอีกเพียบ สมัครเลย อีบิล ดอท เอ็ม อี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ใบแจ้งยอดค่าไฟฟ้า ใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษี หนังสือเตือนให้ชำระค่าไฟฟ้า และนี่คือข่าวประชาสัมพันธ์ของการไฟฟ้านครหลวง ฝากคุณผู้ชมเอาไว้ด้วยค่ะผู้ชมคะในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามภารกิจสำคัญของกรมการปกครองค่ะ กับภารกิจสำคัญในการรักษาความสงบเรียบร้อย ในพื้นที่ชายแดน รวมถึงการรักษามรดกเมืองวัฒนธรรม ที่อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
พระธาตุพนม ดินแดนแห่งศรัทธา และอารยธรรมล้ำค่า ซึ่งมีพื้นที่ติดกับริมแม่น้ำโขง และติดกับแขวงคำม่วนของทางสปปลาว เพราะฉะนั้นนะครับทางฝ่ายปกครองของอำเภอธาตุพนม จึงมีบทบาทสำคัญในการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายแดน และสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศเพื่อนบ้านด้วยครับ
อำเภอธาตุพนมตั้งอยู่ทางใต้สุดของจังหวัดนครพนม มีความยาวตามลำน้ำโขงประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ราษฎรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เป็นอำเภอที่สำคัญยิ่งของจังหวัดนครพนม เนื่องจากเป็นที่ตั้งขององค์พระธาตุพนมที่เป็นศูนย์รวมใจของทั้งชาวไทย แล้วก็พี่น้องชาวลาว สำหรับอำเภอธาตุพนมนะครับ เรามีงานประเพณีสำคัญ นอกจากงานนมัสการองค์พระธาตุพนมแล้วเนี่ย เราก็ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมหลายจุด อย่างเช่นเรื่องการรำบูชาองค์พระธาตุพนมในช่วงเทศกาลออกพรรษาในพื้นที่เราก็ยังมีวัฒนธรรมเรื่องของชนเผ่า ก็จะมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตัวเองในการดำเนินวิถีชีวิต สามารถที่จะขับเคลื่อนเรื่องการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมได้ ก็ต้องเรียนว่าจุดผ่อนปลนการค้าชายแดนเนี่ยเดิมเนี่ยก็มีการจัดระเบียบต่างๆเนี่ยไม่เป็นระบบ ท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ได้มอบหมายให้ผมเนี่ยได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการบูรณาการร่วมในการบริหารจุดผ่อนปลนขึ้นมา ตรงนี้เราก็มีหน่วยกำลังในพื้นที่อยู่หลายหน่วย โดยเฉพาะนรขนะครับรับผิดชอบทางน้ำร่วมกับตำรวจน้ำทางตชดทางกองกำลัง แล้วก็มีฝ่ายปกครอง พระเอกของเราก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านและชรบนะครับ
เนื่องจากพื้นที่ของแนวชายแดนของเรายาว สี่สิบ กิโลเมตร สามสิบแปด หมู่บ้าน เราจึงต้องมีการกำหนดออกเป็นคำสั่งในการออกลาดตระเวนในแต่ละพื้นที่ อีกบทบาทหนึ่งก็คือการอำนวยความสะดวกพี่น้องจากสปปลาวที่เดินทางขึ้นมาธาตุพนม จะมีการจัดกำลังชลบกำลังพลสและอสบูรณาการในการสกัดกั้นการเข้าสู่เขตชั้นในการลักลอบเข้าเมืองนะครับและการนำเข้าสิ่งผิดกฎหมาย ในส่วนของฝ่ายปกครองนะครับได้บูรณาการกับหน่วยกำลังในพื้นที่จัดพื้นที่ทำกินนะครับบริเวณก่อดอนนะครับโดยให้มีการลงทะเบียนประชาชนที่เคยทำกินนะครับเพื่อให้ประชาชนนะครับได้ประกอบอาชีพทางการเกษตร และบางช่วงก็จะมีการประกอบอาชีพด้านการท่องเที่ยวนะครับเราก็จะมีการจัดกำลังชลบนะครับในการอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยถือว่าภารกิจต่างๆที่ทำมาก็เพื่อประโยชน์สุขและความอยู่ดีนะครับของพ่อแม่พี่น้องในตามแนวชายแดนและพื้นที่อำเภอธาตุพนมครับ
ขอขอบคุณนะครับทางกรมการปกครองโดยเฉพาะท่านนายอำเภอธาตุพนมทางส่วนราชการต่างๆนะครับที่ได้คอยสนับสนุนทางชุดชลบในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านทำให้ราษฎรอย่างพวกผมเนี่ยได้อยู่ดีกินดีแล้วก็มีความสงบสุขเรียบร้อยตามหมู่บ้านชายแดนต่อไปครับ
ช่วงภัยพิบัติรู้ทันป้องกันรับมือได้โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
คุณผู้ชมคะ เพลิงไหม้เป็นภัยใกล้ตัวที่สร้างความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มีคำแนะนำในการปฏิบัติตนเมื่อเกิดเพลิงไหม้และการอพยพอย่างถูกวิธีมาฝากกันค่ะ
เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ควรตั้งสติไม่ตื่นตระหนกหากเพลิงไหม้เล็กน้อยให้ใช้ถังดับเพลิงควบคุมเพลิงในเบื้องต้นแต่หากเพลิงไหม้รุนแรงให้กดสัญญาณเตือนเพลิงไหม้และรีบอพยพออกจากพื้นที่พร้อมแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาควบคุมเพลิงสำหรับการอพยพหนีไฟอย่างปลอดภัยให้ใช้ผ้าชุบน้ำปิดจมูกและปากหมอบคลานต่ำหรือย่อตัวให้มากที่สุดและใช้บันไดหนีไฟเพื่อออกจากอาคารห้ามใช้ลิฟต์เด็ดขาดเพราะหากไฟฟ้าดับอาจติดค้างอยู่ในลิฟต์นอกจากนี้ไม่ให้หลบในจุดอับของอาคารหรือห้องน้ำเพราะยากต่อการเข้าช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่และอาจได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตได้
คุณผู้ชมคะ การเรียนรู้วิธีการปฏิบัติตนและอพยพจากพื้นที่เกิดเพลิงไหม้ได้อย่างถูกวิธี จะช่วยป้องกันอันตรายและลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากเพลิงไหม้ได้นั่นเองค่ะ
ต่อไปนี้การติดต่อบริการภาครัฐจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เมื่อมีอำเภอสะดวก เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย ให้บริการด้วย Service Mind ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนเพียงใบเดียว ง่าย ทั้งผู้รับบริการและผู้ให้บริการ และเพิ่มบริการคัด รับรองเอกสารการทะเบียนภาษาอังกฤษ เพื่อช่วยประชาชนให้ประหยัดทั้งเงิน และเวลา แล้วชีวิตอเล็กก็ง่ายขึ้นอำเภอสะดวก สะดวกสำหรับทุกคน กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ท่ามกลางสถานการณ์ภัยพิบัติที่มีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้น เราเตรียมพร้อมอยู่เสมอ พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ภัย พร้อมเผชิญเหตุและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทันที เราพร้อมดูแลทุกชีวิตให้ปลอดภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยป้องกันภัยเชิงรุกบรรเทาทุกข์เมื่อเกิดภัย
ห้าจี ที่ดีที่สุดต้องเร็วแรงขึ้น และพาทุกคนสู่โลกดิจิทัลที่สมบูรณ์แบบ นี่คือสัญญาณที่จะร่วมเปลี่ยนประเทศของเราให้ดีขึ้น
เติมเต็มโลก ห้าจี ที่ดีที่สุดในแบบคุณ
True ไฟว์จี อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา
จะขอใช้ไฟฟ้าหรือจะจ่ายค่าไฟแจ้งไฟฟ้าขัดข้องผ่านทางออนไลน์
เดี๋ยวนี้ละสะดวกสบาย
อ๋อเหรอ
โหลดเลย เอ็ม อี เอ Smart Life
และอย่าลืมมาสมัครรับเอกสารออนไลน์
อ๋อ ก็ เอ็ม อี เอ e-bill นั่นไง
อ่าฮะสมัครเลย เอ็ม อี เอ e-bill
รักโลกได้ใจเราใช้กระดาษด้วยนะ
อยากให้คุณสะดวกง่ายรวดเร็วทันใจ
เอกสารไม่หายค้นหาเมื่อไหร่ก็เจอ
เฮ้ยดี สมัครเลย เอ็ม อี เอ e-bill ดีเวอร์งานบริการ การออนไลน์ดีๆ จากการไฟฟ้านครหลวง
กลับเข้าสู่รายการที่เป็น Mmm magazine onair ค่ะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามภารกิจสำคัญของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ไปร่วมสัมภาษณ์ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรในการขับเคลื่อนนะคะ ภารกิจในการสนองนโยบายของรัฐบาล เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
คุณผู้ชมคะพี่น้องเกษตรกรที่ถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติเรา วันนี้กำลังเผชิญกับปัญหาและความท้าทาย ทั้งปัจจัยภายในและภายนอกที่เข้ามากระทบกับภาคการเกษตรนะคะ วันนี้เองการแข่งขันมีมากขึ้น คุณภาพการผลิตย่อมต้องมีการพัฒนาไปด้วยเช่นเดียวกัน แต่การที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรเปิดใจเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ ต้องมีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งที่เข้ามาช่วยดูแลค่ะ วันนี้เราจะไปพูดคุยกับแขกรับเชิญนะคะท่านเข้มแข็งยุติธรรมดำรง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร ท่านให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในประเด็นนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เนี่ยพอเราพูดถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมมีความสำคัญ เราจะส่งผ่านความรู้โดยเฉพาะการใช้เทคโนโลยีต่างๆ ลงไปถึงพี่น้องเกษตรกรของเราได้ยังไงเพื่อให้เขากลายเป็น smart farmer
เรามีเปิดแล้วทุกจังหวัดโดยอิงกับสถาบันการศึกษาในแต่ละจังหวัดนะครับเป็นภาษาอังกฤษก็
อ่า
เอ ไอ ซี ตรงนั้นจะเป็นศูนย์รวมของวิทยาการความรู้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีทุ่นแรงสิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรในการที่จะเพิ่มพูนปริมาณและคุณภาพเป็นที่พึงพอใจของผู้บริโภค
ค่ะในส่วนของกรมเองก็ทราบว่าวันนี้เราพัฒนาแอปพลิเคชันอยากให้ท่านพูดถึงแอปพลิเคชันต่างๆหน่อยค่ะ
ใช่ครับ เออเป็นแอปพลิเคชันดูแล้วมันง่ายในการที่จะเข้ามาปรับปรุงสมุดในครั้งแรกมาลงทะเบียนว่าเราเป็นใครจะทำกิจกรรมอะไรซึ่งเกี่ยวข้องกับการเกษตรก็จะได้สมุดเล่มเขียวไปในนั้นก็จะมีรายละเอียดของเราทั้งหมดเมื่อถึงรอบปีการผลิตท่านสามารถที่จะปรับปรุงข้อมูลผ่านแอปพลิเคชัน
ค่ะ
Farmbook เข้าไปก็อยู่ที่บ้านก็ได้ครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นการอัปเดตข้อมูลระหว่างตัวเกษตรกรเองกับตัวทะเบียนเกษตรกรในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลมีโครงการเยียวยาพี่น้องเกษตรกรช่วงนั้นเนี่ยห้ามออกจากพื้นที่ตัวแอปพลิเคชันได้ช่วยเหลือตรงนี้เรายังมีแอปพลิเคชันอีกในเรื่องของการเกษตรเชิงท่องเที่ยวซึ่งจะมีแหล่งท่องเที่ยวน่าสนใจเรามีบริการให้ลองโหลดเข้าไปดูเว็บไซต์ตัวใหม่ของกรมครับตลาดเกษตรกรออนไลน์
อ่า
ดอท คอม เป็นสินค้าที่มีคุณภาพ จี เอ พี อันนี้อาจจะเชิญชวนให้เข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการเกษตรครับ
ท่านอธิบดีค่ะอยากให้ท่านฝากถึงพี่น้องเกษตรกรถึงการนำเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมมาใช้ว่าจะยกระดับคุณภาพชีวิตของเขายังไง
ถ้าพี่น้องเกษตรกรเข้าใจคำว่าเทคโนโลยีในการที่จะมาปรับใช้กับกิจกรรมการเกษตรที่ตัวเองมีแล้วเนี่ยการไปเสาะหานวัตกรรมชนิดต่างๆเพื่อมาทดแทนทั้งในเรื่องของแรงงานก็ดีใช้เถอะครับอาจจะมองว่าแล้วฉันจะเอาเงินไหนไปซื้อถ้าเราอยู่คนเดียวเราไม่มีเงินทุนเนี่ยรวมกลุ่มสิครับก็สามารถที่จะหาเงินทุนแล้วก็เอาเงินทุนนั้นนะครับไปจัดหา นวัตกรรมใหม่ๆซึ่งเหมาะสมกับกลุ่มเราสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรให้ดำเนินกิจกรรมด้านการเกษตรให้ครบวงจรสุดท้ายเนี่ยคือเราก็อยากจะให้ท่านมีความภาคภูมิใจในอาชีพเกษตรนะครับ
และวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านเข้มแข็งยุติธรรมดำรงอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในรายการขอบพระคุณค่ะ
ทุกคำมีความหมาย ป่าคือจุดกำเนิดของธรรมชาติ ป่ายังเป็นฐานทรัพยากรที่สำคัญในการผลิตอาหารของมนุษยชาติ ซี พี เอฟ ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรป่าไม้และผลกระทบจากการลดลงของพื้นที่ป่าจึงมุ่งมั่นมีส่วนร่วมอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าอย่างจริงจัง ภายใต้แนวคิดจากภูผาสู่ป่าชายเลน ร่วมปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพ ผ่านการดำเนินงานโครงการ ซี พี เอฟ รักนิเวศ และโครงการ ซี พี เอฟ ปลูก ปั่น ป้อง ป่าชายเลน เป็นความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ กรมป่าไม้ และภาคประชาสังคม เพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูป่าต้นน้ำ ลุ่มน้ำ ป่าสัก เขาพระยาเดินธง จังหวัดลพบุรี และร่วมมือกับกรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่ง เพื่อฟื้นฟูป่าชายเลน โดยมีเป้าหมายคืนความอุดมสมบูรณ์สู่พื้นป่า และเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพของพืชและสัตว์อย่างยั่งยืนต่อไป เพราะเรารู้ว่าทุกคำมีความหมาย
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้ประเทศไทยอากาศดีมากๆนะคะเรียกว่าเป็นบรรยากาศที่เหมาะแก่การท่องเที่ยวเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากถ้าไปเที่ยวเมืองไทยแล้วอย่าลืมนะคะพกเจลแอลกอฮอล์แล้วก็สวมใส่แมสค่ะเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า เอาละค่ะวันนี้ที่เป็น M Magazine on Air ต้องลาจากคุณผู้ชมไปพบกันใหม่เสาร์หน้าเวลาดีๆ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางททบห้าสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ